สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การอัปเดต patch ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ซึ่งเป็นการรวมเซิร์ฟ หรือว่ารวมการอัปเดตครั้งแรกของเกม เจ็ด บาป หลังจากที่รอคอยมาเป็นระยะเวลา ห้า ปีกว่าด้วยกัน เปิดเซิร์ฟมาวันแรกเอเชีย Global เนี่ย ตามหลังเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีอยู่ที่ประมาณ หก เดือนถึง ห้า เดือนนะฮะ แต่ปัจจุบันไล่มาเรื่อยๆ จนมาเป็นวันอังคารและวันพฤหัส และในวันนี้ก็ได้มาถึงการอัปเดตพร้อมกันในวันเดียวกันสักทีนะฮะ หลังจากที่รอคอยกันมานาน ใครรอวะ พอไม่มี spoil เราก็ตัดสินใจไม่ได้ มันเป็นประโยชน์กับเกมแหละ แต่มันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์กับผู้เล่นเท่าไหร่อะนะ ต่อจากนี้นะ ก็ต้องตัดสินใจเรื่องการใช้เพชรกันให้เป็นอย่างดีแล้วกันเนาะ แล้วก็วันนี้เราจะมาสรุป patch นะฮะ จะบอกว่าก็เขินๆเล็กน้อย อาจจะไม่น้อยอะ ก็ ก็เขินมากเลยแหละ เพราะว่าปกติเราจะสรุป patch จากเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีใช่ปะล่ะ แต่ในวันนี้เรามาสรุป patch จากภาษาไทยนะฮะ เท่ากับว่าใครสะดวกอ่านก็ไม่ดูก็ได้ เราเราไม่ว่ากันนะฮะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกอ่าน สามารถมาฟังการสรุปกับเราได้เหมือนเดิม เราจะทำเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะ ถือว่า ถือว่าช่างมันละกันนะฮะ <laughs> เออ ช่างมันละกันเนาะ เราก็ทำเหมือนเดิมไป สำหรับการอัปเดตวันนี้นะฮะ แน่นอนเราจะรู้กันไปแล้วว่า แลนสลอต ตัวละครใหม่ได้เข้ามาพร้อมกับความสามารถใหม่ๆมากมาย อีกทั้งมีการแจกโน่นแจกนี่เยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีปรับอะไรอีกหลายๆอย่าง ซึ่งเราจะมาดูกันต่อไปนะฮะ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service.
เริ่มต้นกันที่ตัวละครใหม่นะฮะ ตัวละครใหม่ไม่ได้มีแค่แลนสล็อตสีฟ้า ยู อาร์ เท่านั้น ตัวละครใหม่เนี่ยจะมาด้วยบากีตที่เป็นปู่ของ เพอร์ซิวัลด้วย ซึ่งตัวเนี้ยบากีตเนี่ยจะไม่ได้มาให้เราสุ่มในตอนนี้ และก็จะไม่มาให้เราสุ่มตลอดไปเช่นกัน เพราะว่าบากีตนั้นจะเป็นรางวัล top ร้อยนะฮะคนที่ พี วี พี ขั้นสูงได้ใน top ร้อยเท่านั้นที่จะได้บากีตมาครอบครอง ซึ่งแต่ละระดับของรางวัล top ร้อยเนี่ยก็จะได้จำนวนบากีตแตกต่างกันไป แน่นอนที่หนึ่งจะได้หกตัว บากีตมาปุ๊บก็จะได้ ulti หกทันที อันดับที่สองนะฮะ เป็นคอนเทนต์เนื้อเรื่องใหม่ เนื้อเรื่องการวิบัติสี่อัศวินบทที่สอง ซึ่งแน่นอนว่าเราสามารถเคลียร์บทที่หนึ่งแล้วก็รับเพชร สามสิบ เม็ดกันไป แล้วก็ต่อยอดมากันที่บทที่สองได้นะฮะ สาม คือการวางขายแฟชั่นของแลนสล็อต จะเป็นระดับ ยู อาร์ หมดเลยนะฮะ เพราะว่าเป็นตัว festival เนาะ จะไม่มีเป็นระดับ เอส เอส อาร์ ให้เราได้ซื้อกัน ด้วยความที่เป็น ยู อาร์ หลังจากที่หมดระยะเวลา สอง อาทิตย์ไปแล้วเนี่ย แฟชั่นก็จะแยกขายเป็นชิ้นได้ชิ้นละ สามสิบ เพชรนะฮะ หลังจากวันที่ ห้า ธันวาเป็นต้นไปสามารถแยกซื้อเป็นเพชรได้ มากันที่ลำดับที่สาม คือการเพิ่มคัมภีร์อัศวินบทที่สอง หรือ Grand Festival เนี่ย ก็คือ mission ให้เราทำนะฮะ จะมีทั้งหมด สิบสี่ วันด้วยกัน ซึ่ง mission เนี่ย จะแตกต่างกันไป แล้วก็จะได้ของรางวัลตามภาพที่คุณเห็นปัจจุบันนี้เลยลำดับที่
ตัดมา
สามคือการเปิดคัมภีร์อัศวินบทที่ สอง ซึ่งคัมภีร์อัศวินบทที่สองเนี่ยจะมีการเช็คชื่อวันละหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีภารกิจให้ทำเนี่ยเจ็ดวันด้วยกัน แต่ละวันเนี่ยจะมีภารกิจทั้งหมด สาม ภารกิจให้เราทำก็อย่าลืมไปเคลียร์กัน เพราะว่าทุกวันเนี่ยเราจะได้ตั๋วในการสุ่มกาชามานั่นเองการอัปเดตลำดับที่ สี่ ก็คือเทศกาลประลองขั้นสูงที่เราบอกไปข้างต้นว่ารางวัลจะได้เป็นบากีตปู่ของเพอร์ซิวัลนะฮะไม่สามารถหาได้จากทางอื่นเลย ตัวละครเก่าๆที่เคยมาในรางวัลซีซั่นขั้นสูงในช่วงแรกๆ จนถึงปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีการเข้าตู้แต่อย่างใดนะฮะถ้าคุณอยากได้คุณจะต้องมาแข่งขันกันเอง ซึ่งอันดับ หนึ่ง ถึงอันดับร้อยเท่านั้นที่จะได้บากีตไปครอบครองลำดับการได้แต่ละตัวแต่ละ rank นั้นก็จะแตกต่างกันไป อันดับที่ หนึ่ง จะได้ หก ตัว แล้วก็อันดับสุดท้ายนะฮะ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย จะได้บากีตหนึ่งตัว แต่ว่าได้ก็คือได้แล้วนะฮะสำหรับกฎการประลองขั้นสูงในสัปดาห์แรกเนี่ยจะเพิ่มเจาะเกราะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในสัปดาห์ที่สองเนี่ยจะทำให้อัตราดูดเลือดกลายเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่สามารถเพิ่มได้ในระหว่างต่อสู้นั่นเอง ต่อมาเป็นเซตการ์ด artifact ใหม่นะครับเป็นเซตการ์ดที่จะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ และหากอัศวินที่มีอัตลักษณ์ สี่ จตุรอาชาแห่งการวิบัติ หรือเรียกง่ายๆก็คือว่าที่มีอัตลักษณ์การวิบัติเนี่ยสร้าง damage แก่ศัตรูด้วยการใช้ skill จะเพิ่มพลังโจมตีของพวกพ้องเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สาม ครั้ง แล้วด้านล่างที่คุณเห็นก็คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ใหม่ของอลิซาเบธแสงตัวล่าสุดนะฮะเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถ craft ได้โดยการใช้วัตถุดิบจากบอสกระรอกความสามารถก็คือเมื่อศัตรูติดแสงแทรกแซงเนี่ยจะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยทำ damage critical เบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือถ้าหากมี debuff เทาของอลิซาเบธลงบนหัวปุ๊บแล้วหากศัตรูมันตีติด critical เนี่ย critical ของมันเนี่ยจะเป็น damage ที่ถูกลดลงไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหาก buff ของอลิซาเบธที่เป็น buff โทสะของนางฟ้าเนี่ยครบ สี่ stack เมื่อไหร่มันจะล้าง debuff ให้กับพันธมิตรเนี่ยสอง debuff ด้วยกัน แล้วจะเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีให้กับพันธมิตรหลังจากล้าง debuff สองอันไปแล้วเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สอง turn สำหรับ debuff ที่มันจะล้างให้กับพวกพ้องที่กำหนดแล้วก็เพิ่ม buff ให้เนี่ยจะเป็นเผ่านางฟ้าแล้วก็อัศวิน เจ็ด บาปเท่านั้น สอง เผ่านี้เนาะสำหรับเหรียญที่มีมาให้แลกก็เหมือนเดิมทุก festival ใหม่สุดอยู่ที่เอทลอซ่าเฟสไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ถัดมาคือการแจกเพชรจากการ login นะฮะรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ยระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ของการ login เนี่ยเราจะได้เพชรทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อย เม็ดด้วยกัน ไม่รวมจากการทำกิจกรรมอื่นๆในเกมนะ อันนี้คือการแจกเพชรจากการ login เท่านั้น สองร้อย เม็ด แล้วนอกจากการ login ได้เพชรแล้วเนี่ย การ login สิบ สี่ วันในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเราจะได้ตั๋ว Jumping Up ที่เป็นหน้าจิ้งจอก fox เนี่ยนะฮะมาสุ่มในตู้ที่เราจะพูดกันต่อไปข้างหน้านะฮะแต่ว่าก่อนอื่นเลย นอกจากจะมีการแจกเพชรแล้วเนี่ยเราสามารถรับตั๋วสุ่มตู้แลนสล็อตฟรีหนึ่ง roll หรือว่า สิบ roll เนี่ยสามสิบเพชรนะฮะได้หนึ่งครั้งหลังจากเราเคลียร์ภารกิจทั้งสิ้น ห้า ภารกิจด้วยกัน แล้วก็จะได้รางวัลใหญ่เป็นตั๋ว Jumping Box นะมาพูดกันเรื่องตั๋ว Jumping Box ที่แจกกันบ้างนะฮะสำหรับ Jumping Box ที่แจกเนี่ยจะมีตั๋วฟ้ากับตั๋วชมพู ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันน่ะยังมีแค่ตั๋วชมพูให้เราสุ่มอยู่ตั๋วฟ้าน่าจะมาใน part ที่สองนะฮะซึ่งรางวัลในแต่ละขั้นเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ขั้นด้วยกัน ขั้นที่หนึ่ง จะได้ ดี เอ็น เอ Face ขั้นที่สี่ จะได้บันนรก Face และขั้นที่ สิบ จะได้เป็นดัตไข่มุกนะฮะสำหรับรางวัลอื่นๆ ก็จะมีเป็นกล่องอุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยจะการันตีเป็นเซตเลือดป้องเนาะแล้วก็ลำดับที่เก้านะฮะที่คุณเห็นกันเนี่ยที่เป็นกล่องแปลกๆกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยจะเป็นกล่องที่คุณสามารถสุ่มหนึ่งอย่างนะฮะสุ่มหนึ่งอย่างหินสีรุ้งอันนี้คือสามารถเลือกรับตัวละคร แอล อาร์ ได้หนึ่งตัว แต่ว่าอย่าลืมนะสุ่มหนึ่งอย่างจากทั้งหมดห้าอย่าง ส่วนไอ้ที่คุณเห็นเป็นสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยอย่างละสามเหรียญนะฮะหนึ่ง สอง สามที่คุณเห็นนะฮะบอสนกบอสกวางบอสหมาเนี่ยก็คือสามารถ craft อุปกรณ์นั้นๆของบอสหมาบอสนกบอสกวางได้ทันทีทั้งหมดสามครั้ง ส่วนสุดท้ายนั้นก็จะเป็นเหรียญ แอล อาร์ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเหรียญ list ตัวละคร แอล อาร์ ที่คุณสามารถเลือกได้จากหินสีรุ้งดังกล่าวข้างต้นนั้นก็จะมีทั้งหมดหกตัวด้วยกันไม่มี ดี เอ็น เอ แดงให้เลือกนะจ๊ะและแน่นอนว่าทุกครั้งที่มี fest อัปเดตต่างๆเนี่ยก็จะมี buff ให้เราได้เลือกใช้กัน อย่าลืมมาใช้กันนะฮะ มันจะ stack ขึ้นแต้มมาเรื่อยๆ เราไม่สามารถกำหนดได้ แต่ถ้ามันตันก็ไปใช้กัน อย่าให้มันตันละกันเพราะว่าเสียดาย ไปอัปเดตมันให้เป็นปัจจุบันซะอีกกิจกรรมที่จะเพิ่มให้เราได้เล่นกันนะฮะก็คืออีเวนต์ Lucky Card ที่มันจะได้รับตั๋วสุ่มเนี่ยจาก stage ฟรี stage หลักหอคอยสงครามบอสหรือเรียกได้ว่าเกือบเกือบทุกโหมดในเกมให้เราเล่นกันเนี่ยนะฮะวันละสูงสุด ยี่สิบห้า ตั๋วที่เราจะสามารถมาเปิดในนี้ได้ แล้วก็ถ้าไม่พอสามารถใช้เหรียญเงินมาแลกได้วันละหนึ่งครั้งหรือคือวันละสามตั๋วนั่นเองสำหรับรางวัลเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบ stage ด้วยกัน stage ที่สุดท้ายเนี่ยจะได้เป็นตั๋วกด Jumping Box สามสิบใบเนาะส่วนรางวัลอื่นๆที่เป็นคำว่าพิเศษเนี่ยจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะอัปเดตถัดมาคืออัปเดตบอสอีเวนต์นะฮะซึ่งบอสอีเวนต์ในรอบนี้จะปรากฏตัวตามลำดับเลย ตัวแรกจะเป็นกลูม ตัวที่สองจะเป็นมันเหล็ก และตัวที่สามจะเป็นคิมาร่านะฮะจะเปิดแต่ละสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์ไป วันหนึ่งสามารถตีได้ห้าครั้งเช่นเดิม การอัปเดตถัดมาเป็นการอัปเดต Hero Arena ซีซั่นที่สิบซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่เล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะลดระยะเวลาจากเดิมเนี่ย Arena ตีทั้งหมดหกสัปดาห์ด้วยกันจะเหลืออยู่แค่ห้าสัปดาห์เท่านั้น จริงๆแล้วมันปรับมาเหลือห้าสัปดาห์ได้สักพักแล้วนะสักสอง สัก สองสามรอบแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแล้วเพิ่งจะมาประกาศนี่แหละ ส่วนรางวัลการใช้เพชรครบ เก้าร้อย ได้ชุด เอส เอส อาร์ เนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะ แล้วเราก็จะบอกทุกรอบว่าถ้าใครไม่คิดจะกดจน เก้าร้อย หรือว่าต้องการจะหยุดก่อนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกดเพื่อเอาชุดเลย เก็บเพชรที่เราจะสุ่มเนี่ยไปซื้อแฟชั่นตรงๆเลยจะคุ้มกว่านะ เป็นแฟร์ ยู อาร์ ด้วยไม่ต้องอัพด้วยนะฮะ เพราะยังไงซะแฟชั่นส่วนเสื้อเราก็ได้ครบ ห้า ชิ้นก่อนชาวบ้านเขาอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มาคู่กันก็คือตั๋วหวยนั่นเอง ซึ่งตั๋วหวยเนี่ยรางวัลใหญ่จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เพชรนะฮะ แล้วก็เราจะได้ฟรีจากการตีบอสกิจกรรม หนึ่ง ใบ จากนิ้วของพระเจ้าอีก หนึ่ง ใบ แล้วก็จากรางวัลอัปเดตเนี่ยอีก หนึ่ง ใบ รวมเป็น สาม ใบนะฮะ อีก สาม ใบที่เหลือเราสามารถซื้อได้ใบละ เก้าสิบเก้า มั้ง ใบละ เก้าสิบเก้า ใบละ เก้าสิบเก้า บาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วก็ถ้าเราเปิดครบเนี่ย หก ใบ เราจะได้เพชรเพิ่มเติมอีก สิบ เม็ดด้วยกันมากันที่ฮอกพาร์ทกันบ้างสำหรับฮอกพาร์ทในรอบนี้นะฮะ ชุดของซับน็อก ชุดของซับน็อกมาใหม่ โอ้ยต้องบอกว่าแฟชั่นซับน็อกตอนนี้ล้นมากเลยนะ ใครยังไม่มีก็แลกกันได้ แต่ถ้าใครล้นแล้วไม่ต้องไปแลกให้มันเปลืองแต้มหรอก ยกเว้นว่าคนที่จะเติมฮอกพาร์ทตลอดเวลาอันนี้ก็สามารถแลกกันได้นะฮะ ของเหลือแน่นอน มากันที่การอัปเดตระบบนะฮะสำหรับการอัปเดตระบบใหม่ๆเข้ามาเนี่ย อันเนี้ยคือการเพิ่มฟังก์ชันตีสัตว์อสูรแบบว่าเข้าหนึ่งครั้งอ่ะได้รับของสามรอบอ่ะ เหมือนเราตีราชาเซลดิตราชานรกอ่ะนะฮะ เหมือนหมดนั้นเลย เป็นการตีครั้งเดียวได้ของสามรอบด้วยกันสำหรับในบอสนกชั้นที่สี่อย่างเดียวนะตอนนี้ แล้วก็ทางด้านของเหรียญสามเหรียญบอสนกบอสกวางบอสหมาที่เราเคยพูดไปในต้นคลิปเนี่ย มันคือเหรียญที่เราสามารถอัปเกรดแล้วก็สร้างอาวุธได้ทันทีเลย โดยไม่ต้องใช้วัตถุดิบอื่นๆนะฮะ ดังภาพเลยเหมือนกับไอเหรียญอัพเลเวลเก้าสิบอะทีเดียวแบบนั้นอะอันนี้คือการแบบว่ากดคลิกเดียวเราจะได้อาวุธศักดิ์สิทธิ์มาครอบครองกันเลย โดยที่ไม่ต้องใช้วัตถุดิบอื่นๆนะฮะ ซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันเนี้ยใน patch ที่จะถึงเนี้ยมันมีการเพิ่มกระเป๋าของออสโลเข้าไปด้วย ซึ่งไอเทมการเงินหรือว่าเหรียญของออสโลเนี่ยจะเป็นเหรียญรูปหมาดังที่เห็นนี้นะฮะ แล้วก็สามารถสะสมมาแลกเหรียญต่างๆนานาได้ เช่น ต้นกำเนิดสายลมยักษ์ ตาเฮสเวล หรือตาบอสนก ตาบอสกวาง ตาบอสหมาอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อสามารถที่จะ craft ของได้ทันทีเลย และเพื่อเป็นการฉลองของ patch นะฮะ อัปเดตเข้าเกมปุ๊บ มันจะแจกเหรียญทองออสโลเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญให้กับทุกคนหลังจากการอัปเดตปิดปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะนอกจากนี้นะฮะที่เราดีใจมากๆเลยก็คือจะเพิ่ม rank ของผู้เล่นจากเดิมเนี่ยตันที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วมันจะเพิ่มเข้ามาใหม่เป็นหนึ่งร้อยสามสิบเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าแพ็ค rank up นั้นเราสามารถใช้ได้เพิ่มแล้วสำหรับคนที่เติมไปจนหมดแล้วนะสิบเลเวลเป็นแพ็คที่คุ้มที่สุดนะฮะมากันที่ความสามารถของตัวละครอย่างแลนสล็อตที่เราบอกว่ามันเก่งมากๆกันบ้างนะฮะตัวของแลนสล็อตเนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็มีพรสวรรค์เข้ามาใหม่นะฮะซึ่งพรสวรรค์เนี่ยยังไม่เคยมีในเกมมาก่อนแล้วก็จะเป็นครั้งแรกที่โผล่มากับแลนสล็อตนะฮะเอกลักษณ์ของแลนสล็อตเนี่ยเมื่อเริ่มต่อสู้จะบ๊อบ buff มองทะลุแก่แลนสล็อตเองเนี่ยสาม turn แล้วก็จะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุด แป ดเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องที่กำหนด และทุกครั้งที่พวกพ้องที่กำหนดใช้ skill โจมตีเดี่ยวเนี่ยจะมอบ debuff สัญลักษณ์มองทะลุแก่ศัตรูหนึ่งคน สาม turn ด้วยกัน ทุกครั้งที่พวกพ้องที่กำหนดใช้ skill สร้าง damage แก่ศัตรูที่ติดสัญลักษณ์มองทะลุเนี่ยจะมอบ buff ธนูเจาะทะลุแก่ตัวแลนสล็อตเนี่ยหนึ่ง buff ด้วยกัน แล้วก็เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องปุ๊บจะเพิ่มความสามารถด้านการโจมตีของแลนสล็อตเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการ์ดที่เป็นรูปดาบของศัตรูหนึ่งใบสำหรับพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยได้แก่เผ่ามนุษย์เผ่าภูตแล้วก็อัตลักษณ์สี่จตุรอาชานะฮะสำหรับ buff มองทะลุเนี่ย damage ที่พวกพ้องที่กำหนดได้รับจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มความสามารถด้านการป้องกันของพวกพ้องเผ่ามนุษย์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องเผ่ามนุษย์หนึ่งคน หากเป็นเผ่าภูตก็จะเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องเผ่าภูต ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องคนดังกล่าวหรือว่าต่อพวกพ้องเผ่าภูตที่ลงสนามหนึ่งคน สัญลักษณ์มองทะลุเนี่ยจะทำให้ศัตรูมีป้องกัน critical ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนธนูเจาะทะลุเนี่ยจะทำให้แลนสล็อตเนี่ยมีอัตราเจาะเกราะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหากสร้าง damage จาก skill หมู่ยกเว้นท่าไม่ตายนะก็คือ skill ยิงจิ้วๆบนฟ้าน่ะจะถอน buff ธนูเจาะทะลุออกหมดเลยแล้วก็ buff ธนูเจาะทะลุเนี่ยทับซ้อนได้สูงสุดสามครั้งด้วยกันมากันที่พรสวรรค์นะฮะอันนี้คือของใหม่เลยแลนสล็อตเนี่ยแลนสล็อตเนี่ยสามารถตรวจสอบ skill ของศัตรูที่มันที่มันวางคว่ำอยู่ได้พอเรากดปุ๊บมันจะมีความสามารถทำให้เราเนี่ยมองเห็นการ์ดของศัตรูว่าการ์ดของศัตรูตัวนั้นน่ะเป็นการ์ดโจมตีการ์ด debuff การ์ด stun การ์ด heal การ์ด buff การ์ดอะไรก็แล้วแต่เห็นหมดเลยและพอกดปุ๊บจะถอนเอฟเฟกต์ debuff ของแลนสล็อตเนี่ยตามจำนวนของศัตรูที่ยืนอยู่บนสนามนะตอนนั้นถ้ามันยืนอยู่สามตัวก็จะลบ debuff สาม debuff ถ้ายืนอยู่สองก็ลบสองยืนอยู่หนึ่งก็ลบหนึ่งแล้วพอกดใช้ปุ๊บจะมี cooldown ทั้งหมดสาม turn ด้วยกันและแน่นอนว่าแลนสล็อตนั้นมีเผ่าพื้นฐานเป็นเผ่าภูตและมนุษย์นะฮะไม่ใช่เป็นเผ่าเพิ่มเติมแบบว่าเป็นมนุษย์และเป็นเผ่าเพิ่มเติมเป็นภูตอย่างเงี้ยไม่ใช่เป็นเผ่าพื้นฐานที่มีสองเผ่าด้วยกันเลยส่วน skill โจมตีของแลนสล็อต skill แรกเนี่ยจะเป็น skill โจมตีเดี่ยว สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอฟเฟกต์ก็คือเจาะเกราะสามเท่าแล้วก็ไม่สนอัตราทนทานของศัตรูส่วน skill ที่สองเป็น skill ระยะไกลที่เป็น skill หมู่เนาะโจมตีหมู่ขั้นสามอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจาะทะลวงเนี่ยเมื่อใช้ skill เนี้ยจะเพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้างอีกครึ่งหนึ่งของอัตราเจาะเกราะ base อัตราเจาะเกราะของแลนสล็อตอยู่ที่ หนึ่ง สอง สามเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มครึ่งหนึ่งก็เท่ากับว่าจะเพิ่มประมาณสัก หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่าไม้ตายนะฮะแลนสล็อตเนี่ยจะมอบ buff ความสามารถด้านการโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ตัวแลนสล็อตเองสาม turn แล้วก็ buff ธนูเจาะทะลุสามอันจากนั้นจะสร้าง damage หมู่แก่ศัตรูเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้มาเอกลักษณ์แล้วนะในขณะที่แลนสล็อตเข้าร่วมต่อสู้เนี่ยจะลด damage ที่สร้างของศัตรูที่ติด debuff มองทะลุอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อตัวแลนสล็อตเองใช้ skill หมู่เนี่ยไม่นับกับท่าไม้ตายนะจะสร้าง damage เพิ่มเติม หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณ damage ที่แลนสล็อตสร้างเนี่ยแก่ศัตรูที่ติด debuff มองทะลุ ก็คือตัวไหนที่ติด debuff อันเนี้ยเวลาแลนสล็อตใช้ skill ที่ สอง ก็คือ skill Crashing Barrage เนี่ยจะทำให้มี damage เบิ้ลแบบมิลิมนะฮะที่ใช้ skill หมู่เป็นต้น ซึ่งตัวของการลด damage ที่สร้างของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อติด debuff มองทะลุแล้วเนี่ยจะเห็นผลได้ก็เมื่อ ulti level สามขึ้นไป ulti หนึ่งกับสองเนี่ยจะไม่มีในด้านของลด damage ที่สร้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ส่วน damage ระเบิดตามหลังหลังจากที่แลนสล็อตใช้ skill หมู่เนี่ยเลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไล่ไป เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย นะฮะ จากเลเวลห้าไปหกเนี่ยจะโดด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยนะซึ่งถ้ามันเบาก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่า ulti เรามันน้อยนะ แต่ถ้าอยากจะแรงจริงๆอวยจริงๆ ก็กดหกทับหกไปเลย แต่ถ้าถามว่า ulti หนึ่งเล่นได้ไหม ก็พูดได้เหมือนเดิมว่า ulti หนึ่งยังเล่นได้ สำหรับตัวที่สองนะฮะ ผู้ถือสันโดษอัศวินเท่าบากีสหรือก็คือปู่ของเพอร์ซิวัลนั่นเอง เอกลักษณ์ตัวนี้จะ combo กับตัวของ เพอร์ซิวัล เท่านั้น ก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้กับอัศวินที่กำหนดจะเพิ่มความสามารถในการป้องกันตนเอง และพวกพ้องที่กำหนด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพวกพ้องที่กำหนดนั้นก็มีแค่ เพอร์ซิวัล ตัวเดียว skill โจมตีถัดมาคือ skill โจมตีหนึ่งเป้าหมาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage critical สองเท่า skill ที่สองคือ skill โจมตีเดี่ยวนะฮะ สร้าง damage เดี่ยว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลด rank skill ลดเกรดท่าไม้ตายเท่ากับจำนวน skill ที่ถูกลด rank ปิดท้ายด้วยท่าไม้ตายนะฮะ ก่อนจะทำ damage เนี่ยจะถอน buff และถอนตั้งท่าของศัตรูหนึ่งคน แล้วก็โจมตีเดี่ยว เจ็ดร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ศัตรูหมดสติหนึ่ง turn จะทำให้ศัตรูหมดสติสอง turn ก็ต่อเมื่อ ulti level หกไปแล้วเท่านั้น ส่วนภาพที่คุณเห็นนี้ก็คือตู้ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ ตัวทั้งหมดทั้งมวลในตู้นี้เพิ่ม rate อยู่ที่ แลนสล็อต นะฮะ แล้วก็ตัวที่โหวตเข้ามาก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณที่เห็นนี่เลย แน่นอนมีวาเลนติฟ้ามาให้คุณได้ลุ้นการหลุด rate แล้วก็มาตีกันล่อกันได้ด้วย ใครคาดหวังจะได้ก็ขอให้ได้กันด้วยนะฮะ ตู้นี้การันตีอยู่ที่ เก้าร้อย แน่นอน เพราะว่าเป็นตู้ festival นะฮะ สามร้อย สามารถการันตีได้หมดเลย หกร้อย การันตีได้หมด แต่ว่า เก้าร้อย นั้นการันตีได้แค่ สี่ ตัวเท่านั้นที่คุณสามารถเลือกได้ หนึ่ง ปลาเขียว ยู อาร์ สอง ซับน็อก สาม อาร์เธอร์ เคออส และ สี่ แลนสล็อตนั่นเอง และนี่ก็คือภาพพรสวรรค์ของแลนสล็อตนะ เมื่อเรากดใช้ปุ๊บ เราจะเห็นการ์ดของศัตรูแล้วก็ล้าง debuff ออก แล้วก็ต่อให้เรากด reset การ์ดที่เราเลือกลงสนามไปแล้วอะถ้าเรากด reset อะ skill นี้พรสวรรค์เนี้ยก็ไม่ reset นะ เพราะฉะนั้นจะใช้ตอนไหนก็คิดให้มันดีๆ มันจะพลิกชีวิตพลิกเกมได้เลยนะ แต่ถ้าไม่ใช้ก็อย่าไปแตะซี้ซั้วนะบอกไว้ก่อนแล้วจะเสียใจภายหลัง ส่วนเรื่องความมีสองเผ่าพันธุ์นะนะฮะขอขยายเพิ่มเติมก็คือว่ามันจะโผล่ในหน้าตัวละครเลย และแน่นอนว่าถัดจากนี้จะมีมาเพิ่มแน่นอน ส่วนการทำดาวลุงนั้นก็จะใช้อย่างละครึ่งนะฮะจากเดิมถ้าเป็นมนุษย์ล้วนเนี่ยก็จะใช้เป็นผลึกมนุษย์อยู่ที่หนึ่งร้อยอันถ้วน แต่ถ้าแบ่งเป็นครึ่งแบบนี้มนุษย์ ห้าสิบ ภูต ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกลายเป็นใช้ผลึกของมนุษย์ ห้าสิบ แล้วก็ผลึกของภูตอีก ห้าสิบ อันนั่นเอง และนี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่เราสนใจนะฮะ นอกจากที่มันจะเพิ่ม rank level ผู้เล่นเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วเนี่ย ทางขวาที่คุณเห็นเนี่ย อันนี้คือระบบใหม่เลยที่ไม่มีในเกมและมีแลนสล็อตเป็นตัวละครแรกที่มีนะฮะ นั่นก็คือระบบพรสวรรค์ เอกลักษณ์กับพรสวรรค์ถึงจะคล้ายๆกันแต่ในเกมแยกให้อย่างชัดเจนว่าเอกลักษณ์ก็คือเอกลักษณ์ พรสวรรค์ก็คือพรสวรรค์ แล้วที่คุณเห็นมีสี่แบบเนี่ย มีตัวละครแรกที่เราเห็นก็คือแลนสล็อตจะมีทางด้านของสีส้มใช่ไหม เราเลยตีตั้งกันว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นของสี่การวิบัติวะแลนสล็อตเพอร์ซิวัลทิตันแล้วก็กาเวนใช่ไหมก็คุยคุยกันในไลน์ว่าตัวไหนจะได้ของอะไร แต่พอมาพอมาแปลได้เต็มระบบแล้วเนี่ย มันก็คือตัวของระบบใหม่ที่เป็นระบบพรสวรรค์เท่ากับว่ามันจะไม่น่าจะมีแค่ตัวของสี่การวิบัติเท่านั้นแน่นอน เดี๋ยวจะต้องอัปเดตมาเพิ่มเติมแล้วแหละ ก็เดี๋ยวจะดูกันว่ามันจะมีมาเยอะขนาดไหนในระบบใหม่นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะฮะ ก็บอกว่าก็ยังยังรู้สึกเหมือนเดิมว่ายังเขินๆหน่อยที่มาอ่านแพทภาษาไทยให้ทุกคนฟังนะฮะ หวังว่าจะสรุปนะฮะได้ครบถ้วนแล้วก็ไม่ขาดตกบกพร่องไป พบเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ